ว้ามาแล้วค่ะ วันนี้ทานข้าวตอนหกโมงครึ่งนะคะ ปกติกินหมดเด้ อุ้ยดูหัวใจพี่เอกเขา
เอาก็ใช่ต่างกันสิ
น่ารักอ่ะ นี่นะคะ
อุ้ย
มาแล้วหนึ่งอย่าง
โห คุณภาพเบอร์
อันนี้ร้านปลายทะเลซีฟู้ดนะคะ
ปลาทะเลซีฟู้ด ประเด็นคือที่แรกสิกินร้านนั้นร้านเบิ่งในรีวิวมาพลอยทะเลเนาะพี่น้องบัดนี้เพิ่นนี่ยากันนั่นก็หมึกหมึกผัดน้ำดำไปถามเขาเขาบ่มีไป
ข้าวผัดน้ำดำ
ย่างหามาเรื่อยๆอยู่ข้างกันล่ะเขาเลยเขียนใส่กระดานนั่นอาหารแนะนำมาที มีหมึกผัดน้ำดำ
เห็นพี่เห็น
ก็เลยแวะแฟบเลย
นี่
ที่แรกว่าบ่มีอยู่ร้านนั่นแล้วว่าจะไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่ต์แล้ว
เนี่ยถ้าไปนครชิมกัน
แต่ว่าก็เลยแวะร้านนี้นะคะ
รออาหารมาอีกเยอะ อีกหลายค่ะ
อันนี้ชิมก่อน
ผัดชาทะเล
เพื่อนสร้างมิตรเมนูปลาหมึก
อืม ใช่ค่ะ
บรรยากาศดีมาก
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้แหละอุ้ยหมึกผัดน้ำดำมาแล้วมาแล้ว
อ่า เฮ้ยอยากกินอ่ะ อยากให้แกว่า น้ำดำมันสินะพี่
ใส่
<laughs>
ใส่ร้านนี้
นี
นี่อาชีพมัน
่ เฮ้ยตื่นเต้นนะเพราะว่า ไม่เป็นครั้งแรกที่ครั้งที่สองนะพี่เนาะ
ทั้งสอง
ใช่ไหมค่ะ
เคยกินแล้วแต่จำมันรสชาติบ่ได้บ่
แม่รู้จำไม่ได้แม่นะมันเป็นรสชาติแบบ
บัดไปเห็นใน ติ๊กต็อก บ่
นึกอะไรอยากอันนี้อย่างนึง แต่ยังไม่กินข้ามนึงเลยน่ะ
แมนเขากินตัวหนึ่งมันยังจะรู้เอ้าลอง
มันใหญ่ผลหรือเปล่า ม่หมักหรือหมักลองมา
หืม หลายร้านสิออกรสชาติหวาน
ขอปากก็คือ
ร้านนี้หวานไหม
อร่อยหวานค่ะก็เอาหมู
ฮะ
อืมมา
อ้อมหมูยังไงคะ
เนี่ย ก็หมูอยู่
อันนี้ยำวุ้นเส้น
อืม ยำวุ้นเส้นค่ะ ก็กับพี่สองค่ะ ไม่เป็นไรเขาเนี่ยนี่ไม่ใช่นะคะ อืม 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 เผ็ดจวดจับ ครบรสค่ะ
นะคะร้าน ปลายทะเล
เนี่ย
ปลายทะเลซีฟู้ด
เหลืออีกอย่างหนึงพี่เนาะ นะพี่
เหลืออีกหนึ่งอย่างจ้า
มาละค่ะ
อันนี้ไปก่อนค่ะ
ก็ลองร้านนะอันนี้ไข่กวนนะคะก็คือคล้ายๆไข่ขดเนาะพี่เนาะบอกว่ามาแล้วค่ะนี่
อุ้ย
โอเค คุณค่ะ ว้าวอุ้ยพี่เอฮะ ปลาหมึกนึ่งมะนาวค่ะคน
หมึกนึ่งมะนาวจ้าอุ้ยใคร
สดน้ำมันห้อน
อืม
ลูกขอชิมก่อนนะแม่
บุย อ่ะหนูจะชิมทีแรก
ขอชิมอันนี้
มันใส่เนยอยู่ที่สีเค็มๆ เอาแล้วไปชิมใส่เอ็นหมึกดำ <laughs> มันได้รสชาติอยู่แล้ว
มึงใส่เนยกินนะพี่เอแม่ค่ะแม่
อ่า
พี่เอจะบอกว่านี่นะเคลื่อนอ้อหมูมันมาแสบเลยแซ่บมั้งบ่ะ
ออมหมู
นี่ลิ้นไม่ได้เลยเดียว
คือออมหมูปะนะ
อืมอร่อย
เอา เขายังไม่ให้ถ้วยแบ่งนะ
ไม่ถั่ว
ต้องใส่ตักใส่ช้อน เอาแล้วไม่ชิมมันมีไข่ <laughs> อ่า
มีใครอยู่พี่เอนี่ หลอกปากตัว อืม แซ่บจ้าจานอ่ะ อร่อยไหมค่ะ สุดยอด